สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้ได้เครื่องเล่นคาราโอเกะใหม่มาหนึ่งเครื่องนะครับอ่าเป็นยี่ห้อ AJ นะครับ เป็น AJ Karaoke TKR สามศูนย์ห้า T นะครับนี่ครับชื่อรุ่นนะครับ AJ TKR สามศูนย์ห้า T นะครับตัวนี้ เป็นเครื่องเล่นคาราโอเกะแบบฮาร์ดดิสก์นะครับมีฮาร์ดดิสก์ในตัวนะครับแล้วก็มีเพลงในตัว ตัวนี้ไม่มีรีโมทนะครับแต่สามารถกดเล่นในตัวเครื่องได้เลยครับถึงจะไม่มีรีโมทนะครับนี่ครับมี ปุ่มตัดเสียงร้องแล้วก็ต่อเนื่องเพลงโปรดนะครับแล้วก็ มีปุ่มเล่นนะครับก็คือปุ่ม play แล้วก็ปุ่ม stop นะครับเล่นแล้วก็หยุดนั่นเองแล้วก็ ตัวเลขพวกนี้ก็คือกดรหัสเพลงนะครับรหัสเพลงก็อยู่ในหนังสือแบบนี้แหละครับถ้าเราทราบรหัสเพลงเราก็มากดในนี้เลยพอกดแล้วเราก็กดเล่นนะครับถ้าจะหยุดก็ตรงนี้ ตรงนี้มีเสียบ ยู เอส บี ได้ด้วยนะครับแล้วก็มีไมโครโฟนช่องเสียบไมโครโฟนสองช่องนะครับไมค์หนึ่งไมค์สองอันนี้ก็ volume ปรับปุ่มปรับเสียง volume ไมค์หนึ่งไมค์สองแล้วก็ปุ่ม Echo นะครับอันนี้จองคิวอันนี้ก็ยกเลิกนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับผมจะทำการทดสอบให้ทุกท่านได้ดูนะครับของหายากนะครับบอกก่อนว่า เครื่องเล่นคาราโอเกะในปัจจุบันเขาเลิกผลิตไปแล้วนะครับเนื่องจากเขามา สตรีมมิ่งผ่าน แพลตฟอร์มต่างๆไม่ว่าจะเป็น YouTube เป็น Facebook กันหมดแล้วนะครับเล่นคาราโอเกะเล่นผ่านออนไลน์กันหมดแล้วนะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะครับ เครื่องเล่นถึงแม้ว่าจะไม่มีผลิตออกมาแล้วแต่ก็ยังมีของเก่าเก็บแบบนี้ดั้งเดิมอยู่นะครับผมบอกเลยว่า เสียงการเล่นจาก YouTube นะครับ เสียงไม่ดีเท่ากับเครื่องเล่นคาราโอเกะแท้ๆแบบนี้นะครับเครื่องเล่นคาราโอเกะแท้ๆแบบนี้ระบบเสียงเขาจูนมาไว้นี่อย่างดีเลยนะครับ อ่าช่องต่อทางด้านหลังนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับอ่าช่องต่อทางด้านหลังนี้ครับก็จะมี เอ วี นะครับเหลืองแดงขาวนะครับสีขาวสีแดงก็คือสัญญาณเสียงสีเหลืองก็คือสัญญาณภาพนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับในเมื่อบอกว่าจะมารีวิวก็จะเปิดเครื่องรีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันเลยนะครับนี่ครับ เอช ดี ดี Karaoke Player นะครับ AJ นะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาครับ อ่า เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วก็รอสักครู่นะครับถ้ามันเปิดขึ้นมาแบบนี้มันบูตอยู่ก็รอสักครู่นะครับ รอสักครู่แล้วค่อยกดรหัสเพลงนะครับอ่ารหัสเพลงเนี่ยผมกดเล่นอยู่เพลงหนึ่งนะครับจนจนจำมันได้เลยนะครับก็คือเพลงโทรหากันหน่อยนะครับ เลขสองสี่ตัวนะครับเอาผมจะกดให้ดูนะครับเลขสองสี่ตัวนะครับก็กดเลขตรงนี้ได้เลยหนึ่งสองสามสี่นี่ครับ อ่าขออภัยหนึ่งสองสามโทรหากันหน่อยเลขสองสามตัวนะครับเมื่อเรากดแล้วเราก็กดกดปุ่มเล่นได้เลยนะครับปุ๊บตรงนี้นะครับมันก็จะเล่นนะครับ มันมีปุ่มนะครับตัดเสียงร้องได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะตัดเสียงร้องออกนะครับเดี๋ยวให้ให้ฟังแป๊บหนึ่งแล้วก็ตัดเสียงร้องออกนะครับ นี่คือเครื่องเล่นคาราโอเกะ AJ นะครับวันนี้ผมมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับคุณผู้ชมครับของหายากผมชอบชอบนะครับอย่างเช่น อ่าสมมุติว่าเราจะเอาเพลงอะไรครับสามนี่ครับ สามอ่าสองสามเก้าสามเก้าลองดูนะครับสองสามเก้า สามเก้า อ่าเพลงเฝ้ารักเฝ้าคอยนะครับแล้วก็อ่าเล่นได้เลยนะครับนี่เพลงเฝ้ารักเฝ้าคอยนะครับของยิ่งยงยอดบัวงาม นี่ครับผมผมจดจดเพลงที่เพราะๆที่ผมชอบไว้นะครับ นี่เพลงเก่าๆหาฟังยากๆมีอยู่ในเครื่องเล่นคาราโอเกะแบบนี้นะครับ อ่าผมตัดเสียงร้องออกไว้แล้วนะครับตอนนี้ นี่ครับตัดเสียงร้องนะครับถ้าเราถ้าเราจะเปิดเสียงร้องแล้วก็กดปุ่มตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับก็กดไปเลยครับแบบนี้ โอ้มันมีเป็นบางเพลงนะครับบางเพลงก็จะมีตัดตัดเสียงร้องได้ถ้าเป็นมิดี้น่าจะเป็นคาราโอเกะมาอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเพลงที่มันเป็น music แท้ๆเนี่ยมันจะตัดได้นะครับอ่ากรณีเดี๋ยวให้ดูกรณีอ่าเพลงอื่นๆเดี๋ยวผมลอง ลองให้ดูนะครับในนี้มีเพลงอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวผมลองลองหาในนี้ ว่ามันเพลงอะไรบ้างนะครับ อ่าเลือกอ่าเพลงโอ้เพลงเก่าๆเยอะแยะเลยครับนี่ อ่าสมมุติว่าจะเอาเพลงอะไรดีล่ะเดี๋ยวผมหาดูก่อนนะครับ เทียรี่เมฆวัฒนา เจาะเวลาหาปัจจุบันสมมุติว่าเอาเพลงนี้ก็แล้วกันสองสองสามเก้าเก้านะครับสองสองสามเก้าเก้าสองสองสามเอ้ยโอ้ย สองสองสามเก้าเก้า สองสองสามเก้าเก้าหาเจาะเวลาหาปัจจุบันเอาลองเล่นดูนะครับ นี่ครับเทียรี่เมฆวัฒนา ตัวนี้ถ้าเป็นมิวสิกวิดีโอ มันน่าจะตัดได้นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับอันนี้ ถ้าเป็น MIDI มันก็ตัดมาอยู่แล้วนะครับเป็นคาราโอเกะเป็นไฟล์ไฟล์ MIDI นะครับแต่ตัวนี้น่าจะเป็นไฟล์ของ ไฟล์ของถ้าเป็นมิวสิกวิดีโอแท้ๆเนี่ยมันจะตัดได้นะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าตัวนี้ตัดได้ไหม อ๋อตัวนี้ก็เป็นคาราโอเกะก็ตัดไม่ได้นะครับถ้าแบบนี้นี่ครับเพราะว่ามันเป็นไฟล์ MIDI มาเราต้องหาไฟล์แท้ๆเอายกตัวอย่างให้ดูเลย อ่าผม stop ไฟล์ของเจมที่ผมชอบนี่แหละครับอ่ะ อ่าเนี่ยอย่างเพลงเนี้ยอ่าผมจะเล่นให้ดูเลยว่าถ้าเป็นไฟล์ที่มันเนี่ยมันเป็น มิวสิกวิดีโอแท้ๆของเขามาเลยนะครับ ตัวนี้เป็นมิวสิกวิดีโอมาเนี่ยแบบนี้มันจะตัดได้นะครับนี่ครับ เป็นไฟล์ที่เป็นมิวสิกวิดีโอของแท้มาเลย ถ้าเป็นไฟล์แบบนี้ตัดตัดเสียงร้องได้นะครับอ่าคอยดูนะครับเดี๋ยวจะตัดให้ดู แต่ถ้าเป็น MIDI เขาทำมาเป็นคาราโอเกะอยู่แล้ว ไม่ต้องตัดครับเพราะมันตัดอัตโนมัติของมันมาอยู่แล้วนะครับ แต่แบบนี้ ถ้ามันเป็นมิวสิกวิดีโอแท้ๆเราจะต้องตัดออกนะครับ ตัดเสียงร้องออกเวลาที่เราจะร้องคาราโอเกะนะครับ นี่คือเครื่องเล่นคาราโอเกะ AJ นะครับ TKR สามศูนย์ห้า ที นะครับ วันนี้เอาของหายากมารีวิวให้ฟังนะครับ เดี๋ยวจะตัดเสียงนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเปิดเสียงนะครับ เห็นไหมครับ หาเธอบ่อยๆ เห็นไหมครับ อันนี้คือเปิดเสียง อ่า ทีนี้จะตัดเสียง ก็นี่ครับตัดออกไปแล้วนะครับ ไม่มีคนร้องแล้ว ไม่เจอหลายวันฉันเป็นห่วง อยากให้เธอรู้ไว้ แต่โทรไปเท่าไรก็ไม่ติดเอาละครับคุณผู้ชมครับ ก็รีวิวของหายากให้ดูกันแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ